ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ครับวันนี้ครับ หลังจากที่เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องปริมาตรและความจุมาแล้วครับ ในหัวข้อที่ 2 ก็คือ โจทย์ปัญหา เกี่ยวกับปริมาตรของรูปเรขาคณิต3มิติที่ประกอบด้วย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ที่เอามาประกอบกันแล้วเรามาหาแต่ละตัวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับต่อมาครับเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง หน่วยใหญ่เลยก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 การแก้ปัญหาเกี่ยวกับ แบบรูป แบบรูปยังไง มาดูกันเอา 1.1 ครับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปจำนวน เอาแบบรูปจำนวน มาดูครับจากรูปเขาบอกว่าพิจารณาแบบรูปแบบนี้ครับ2มา3มา5มา8มา12มันเป็นแบบรูปยังไง จากแบบรูปตัวนี้ครับเขาหามาได้ก็คือจาก2ไป3ครับมันคือบวก1เนี่ย จาก3มา5ก็คือบวก2จาก5ไป8ก็คือบวก3จาก8ไป12ก็คือบวก4เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เรายังไม่รู้ไงเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนี่ไงมันบวกเพิ่มมาบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5แสดงว่า12บวก5ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น17นั่นเองครับ5บวก12กลายเป็น17นะครับตัวนี้ก็คือจากแบบรูปครับไอ้ตัวต่อไปจากตัดจาก12นะครับก็คือ17นั่นเองครับ มาดู ตัวต่อไป ตัวอย่างครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นบวกอย่างเดียวนะครับตัวนี้อาจจะเป็นคูณเข้ามาเกี่ยวข้องครับตัวนี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งดูมาดูไปพร้อมกันกับคุณครูครับ เขาบอกว่า หาจำนวนถัดไปจากแบบรูปที่กำหนดให้ เขาบอกว่าจงหาจำนวนถัดไปจากแบบรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้ครับตัวนี้ครับ1มา9มา25มา49มา81นั่นเอง เขาบอกว่าหาความสัมพันธ์ที่อยู่ติดกันได้ดังนี้ครับ จากรูปเราจะเห็นได้ว่ามาดูครับ ตัวนี้1มันมาประมาณก็คือ1คูณ1ก็คือ1 9มันก็คือ3คูณ3ก็คือ9 25มันก็คือ5คูณ5เท่ากับ25 49ครับมันก็คือมาจาก7คูณ7เท่ากับ49เห็นไหมครับมันจะเริ่มมาจาก1 3 5 7 9นี่ครับตัวนี้คือ9คูณ9ได้81เขาบอกว่า จากรูปครับจำนวนที่อยู่ถัดไปจาก81คืออะไร ถัดไปจาก81ก็คือตัวนี้มันคืออะไรเอาเรานับมาแล้วครับ1 3 5 7 9ตัวต่อไปจาก9ก็คืออะไรครับ นะมันเป็นเลขคี่หมดเลยแสดงเป็น10ได้ไหม10ไม่ได้นะ9ก็ต้องเป็น11ครับคี่9 10 11ไง11คูณ11เป็น มันก็คือ11คูณ11ครับ11 11เป็น121นั่นเองครับตัวนี้ก็คือตอบ121นะครับ เอามาดูตัวถัดไปครับ อาจจะ advance ขึ้น นิดนึง มาดูไปพร้อมกันนะครับ ถ้าใครสงสัยก็รีกลับไปดูได้นะครับตัวที่แล้วมาดูครับ เขาบอกว่าจำนวน48คือจำนวนใด จำนวนที่ไม่ใช่จำนวน18จำนวนที่48มาดูครับอันดับแรกเลยมาดูก่อนเลยจำนวนที่1คืออะไรนี่ไงคือจำนวนที่1จำนวนที่2จำนวนที่3จำนวนที่4และจำนวนจุดจุดจุดตัวนี้คือจำนวนที่ ให้เป็นเขาบอกว่าจำนวนที่48นะไม่ใช่จำนวนที่5นะเดี๋ยว มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกจำนวนที่48คือจำนวนไหนอันนี้จำนวนที่5นะที่ถัดจากตัวนี้คือจำนวนที่5แต่เขาบอกว่าจำนวนที่48มันคือจำนวนอะไรนั่นเองอ้าวเรามาดูครับอันดับแรกเลยครับ มาดู จาก2ไปเป็น4 4ไปเป็น6 6ไปเป็น8 8ไปเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวเราจะเห็นได้ว่าครับ2ไปเป็น4มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นมา2แล้ว4ไปเป็น6มันก็เพิ่มมา2ครับจำนวนที่อยู่ติดกันนะ6ไปเป็น8เพิ่มมา2 8ไปต่อไปก็เป็น10ใช่ไหมจำนวนที่5ก็คือ10นะนั่นเองครับ อ้าวแล้วก็มาดูครับ หลักการดูอีกทีนี้อ้าว2มันมาจากอะไรอ่ะ2มันมาจาก2คูณ1ก็คือ2อ้าว ต่อมา4มันคืออะไรมาจาก2คูณ2ก็คือ4ต่อมา6ก็2คูณ3 8ก็2คูณ4อ้าวเราได้แล้วทีนี้ อ้าวเราจะเห็นว่าอ้าวจำนวน48นี่จำนวนที่4นี่เห็นไหม2มาจาก1 2คูณ1 2คูณจำนวนที่1ก็คือ2 2คูณจำนวนที่2ก็คือ4เนี่ย2คูณจำนวนที่2ก็คือ4 2คูณจำนวนที่3เห็นไหมเนี่ย2คูณจำนวนที่3ก็คือ6 2คูณจำนวนที่4ก็คือ8 2คูณจำนวนต่อมาครับเขาให้ตัวนี้คือจำนวนที่48อ่ะก็คือ2คูณจำนวนที่48สิครับเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ อันนี้คำอธิบายนะเราดูไปด้วยอันนี้คุณครูอธิบายให้ฟังเป็นแบบให้เข้าใจง่ายนั่นเองอ้าวเห็นไหม จำนวนที่4จำนวนที่4ก็คือมาจาก2คูณ4ได้8ยังไงเห็นไหมต่อมาครับจำนวนที่48ก็คือ2คูณ48ได้เท่ากับ ตัวนี้ตอบ90เอาไม่ได้ตอบตรงนี้ไม่ได้ตอบตอบมาปึ๊บเรื่อยๆนะจำนวนที่48ประมาณอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ2คูณ48ตอบตัวนี้ได้96นั่นเองครับ คำตอบของมันก็คือจำนวนที่48คือ96นั่นเอง ต่อมาครับมาดูตัวอย่าง advance ขึ้นไปอีกนิดนึงครับ มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะเอาเขาบอกว่าหาคำตอบรูปแบบต่อไปนี้ครับจำนวนที่112คือจำนวนใด จำนวนที่112อันนี้ก็คือจำนวนที่1ครับ จำนวนที่2จำนวนที่3จำนวนที่4จำนวนที่5แล้วก็ตึ๊บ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 มาไปเรื่อยตัวนี้เขาบอกจำนวนที่ โอ้ย112คืออะไร มาดูด้วยกันครับ ตัวที่อยู่ติดกันครับนี่ติดกัน2ไป9จาก2ไป9ครับ มันบวกเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ บวก7นะบวก7นะจาก9ไป16บวกเท่าไหร่ บวก7เหมือนกัน16ไป23ก็บวก7เหมือนกันครับ16ไป23แสดงว่าทุกตัวนะจะบวก7หมดเลยไหมตัวนี้23ไป30ก็บวก7แล้วตัวนี้ไปเรื่อยๆก็จะบวก7ไปเรื่อยๆนั่นเอง เอาถ้าใครมีเวลานะครับเราก็นับไปเรื่อยๆเลย จากจำนวนที่1ถึงจำนวนที่112มันจะบวก7ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ไปเรื่อยๆ จนครบ112ครั้งนะถ้าใคร มีเวลานะก็คงจะประมาณ10หน้ากระดาษแหละทำได้แต่มันมีวิธีย่ออยู่ครับ อันดับแรกเลยครับ มาดูเลย อันดับแรกเริ่มตัวแรกก่อนเลยมาดูตัวแรกครับก็คือ2นั่นเอง จำนวนที่1ก็คือ2ครับแล้วก็มาดูครับเอา9มันมาจากไหน9มันก็มาจาก นี่ไง7คูณ1นี่เห็นไหม7เห็น7ไหม เนี่ยมันบวก7ไปเรื่อยๆไงแล้วก็เอา7สิครับมาคูณ1ก็กลายเป็น7มาบวก2ด้านหน้า7คูณ1เป็น7 7บวก2ด้านหน้าปุ๊บก็กลายเป็น9ตัวนี้นั่นเองเห็นไหม7คูณ1 7คูณกับไอ้ตัวที่1 7คูณกับตัวที่1มาบวก2ก็กลายเป็น9นั่นเองครับต่อมาครับไอ้ก้อนนี้ก็คือ7มาคูณกับตัวที่2 มาบวก2ครับก็จะกลายเป็น16 7 2 14 15 16ไงต่อมาตัวที่3ครับ ไม่ใช่ตัวที่3ตัวที่4ครับตัวที่4ก็คือ23 23มันก็จะมาจาก7คูณตัวที่3 7คูณตัวที่3ครับ7 3 21มาบวก2ตัวด้านหน้าก็กลายเป็น23นั่นเอง ต่อมาครับตัวที่5 7ก็คือคูณตัวที่4 7คูณตัวที่4ก็มาบวก2 7 4 28บวก2เป็น30นั่นเอง อ้าว ต่อมาครับ เราจะมาดูทีนี้เห็นไหม มัน ไอตัวนี้มันก็คือคูณตัวก่อนหน้านั่นเอง ตัวก่อนหน้านั่นเองตัวที่5ก็คือมาคูณตัวที่4 7คูณตัวที่4ตัวที่5นะก็คือ7คูณตัวที่4อ้าวเหมือนกันครับตัวที่112ตัวก่อนหน้า112คืออะไร ก็111นั่นเองครับ111ก็คือก็ต้องนำ7คูณ111ครับ ตัวก่อนหน้า112ไง มาบวก2ตัวนี้ก็คือ7คูณ1เป็น7 7 1เป็น7 7 1เป็น7 777อันนี้ก็ไอ้ก้อนนี้จะได้เป็น777มาบวก2ก็กลายเป็น779นั่นเองครับข้อนี้ตอบ จำนวนที่112คือ779นั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ให้นักเรียนไปทำ ใน หน้าที่ไม่ใช่หน่วยการเรียนรู้19นะที่10นะครับอันนี้ผิด10 10คือตัวนี้นะแบบรูปนะ10คือแบบรูปนะครับข้อนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่10แบบรูป โอ้ยรอเรือ แบบรูปให้ไปทำแบบฝึกหัดหน้า114ถึง116ครับหรือดูวิธีทำเพิ่มเติมในหนังสือคณิตศาสตร์หน้า128 129ครับหรือถ้าใครอยากไปหาในพี่ Google ก็ได้เหมือนกันไม่ว่ากันไปหากันเลยถ้าเจอนะอ้าวสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับทำส่งด้วยนะ